ฮัลโหลทุกคนกาบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องน้องมื่อนี้พบกับซองกินเที่ยวไปกับน้องจอยเดจ้ามื่อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาก้อนน้องหม่ชิมาจอบเบิ่งน้อไหม่พี่น้องอันเอาไปต้มกินกับแจ่วกับปิอันนี้ชิเป็นก้อนที่สองนะทุกคนเมื่อกี้ในโบมีสองอันนี้จะเป็นน้อไหม้อันนั้นเนาะ ทำไมใไม้ไผ่ไผ่จักไผ่ยังรู้พี่เนงะบิ่งมันสิพอตกอยู่บ่ 嗯不管 ตัเป็นตาเอาได้ซ้ําพี่น้องอ้ยมีหอดเครือมันทุกคนแต่ว่าเฮาบ่มีเสียมเครือมันเทียนสุดกว่าหนูหลายขนาดทุกคน 哎。いい เงี่ยวเผินบักนีงไงกันเนาะมีเทิงเอาไปเทิงสักมาบัดน,นี้ทุกคนหลังจากเขาไปเก็บมาแล้วเด <c oughs> ี๋ยวสิมาแกงเนาะได้ลายเติบได้ทุกคนเงี้ยวเผินก็นเอามาเลยเพราะว่าย่านบ่พ่อแกง มืันนี้เป็นแบบแดดแต้ๆเสราๆเลยพี่น้องโอ้โหพอตกแรงมาคนสิตโตกบอ่อเนาะ แนงเพ่อน,นี่ก็แแสบได้พี่น้องเข็งแนงแน่นหน่อยส่วนนี้กับน้องใหม่กันยังเสียงออกลายอยู่ทุกคนเพราะว่ายังเป็นหนาฝนอยู่เนะ เล็บกับโบมีพี่น้องแกะกใหญกๆในน้อยหนึ่งัน,นก็ะสิมีน้องไม่เลี้ยงน้องและการน้องไม่ ไม้เลียงนอ้องไม้ภายบ้านอุ้ยมันอยากแมงเลยทุกคนได้บบตัน้เริ่มออกล้ายแล้วก็เริ่มอยากแมงเลยไม้กัน คนแดดหอนเอาเมื่อวานนี่ฝนตกเนาะเมื่อวานฝนตกแห้ง ส่วนลายเป็นหเหี่ยวมันแบบนี้ทุกคนอยากแมน ทำไมเลี้ยงน้องเนี่ยอยากมีคนคนไม่หนึ่งแก้แกง,งมาใหม่แกงเอาแต่มาอ่อนๆน,นัพน่น้องมันจึงเสร็จ ัวนี้ใ พอดีได้แกงหน่อยหนึ่งแกะออกมาแล้วทุกคนแ้หลายอยู่เด้เนาะเดี๋ยวมันนี่เาสี่ถูกเอาไม่หน่อยกะถูกลยทุกคน

อ่อนทีด่ดีพี่น้องตัดเื่งจ้ะมันยาวโวด โอเคทุกคนป่ะไปต้มกันแบบน,นี้พอดีพอดีแกงแสบหมอเริ่มเดือดแลวทุกคนใส่ใหม่ตอนต้มนี้ครับจะใส่แค่แกงนวัวเนาะเพื่อให้จืดไวในทุกคนอย,อย่าโฟกัสหมูหมอเ้ยทุกคนมีดเลือดแต่ขางนี้ขางเดียวขางนี้นะรุดแล้ว มาทุกคนมาเนี่เได้เาสิมตาตำเข้าเบือมื่อในสีแกงแบบโบใส่น้ำยานางเพราะว่าโบมีทุกคนให้หนองเพิ่นไปสื่อไห้ยวนห่านไก่ไกนี่กระเบิดเนาะก็เลยว่าสีแกงแบบโบใส่ยานางแต่ว่าสิใส่เข้าเบือ คเคยกินแกงน้ำม่แบบใส่ยานังไหมพี่น้อง ทางชาีิใส่มน,นก็ซีมีมักบวบทุกคนใส่บรายดอกน้องมักบวบนีด่ดแล้วมันฉ็ดจางบวมีหมักอืใกอออกึใส่พี่น้องก็ใส่หมักอือมันเสียงออกหวานหวานใส่หมักบวบนะใส่ร้ายแล้วมัน จางนเนาะเห็ดเข็มทุกคน ที่เราสใส่กับพักแยงคือเก่าทุกคนแกงมาใหม่อน่ยามนี้ต้องใส่พักแยงเท่านั้นเนาะ ไปสมุนไพรเลยทุกคนอหอมรู้สึกว่าเครื่องเครื่องแกงนี่อยากร้ายกว่าน้ำมันเลยทุกคนน้ำมัเฮาโบรายเนาะ ไปกีมกมแกงกันเลยทุกคนเขื่อนแกงเอากเรมเรียบร้อยแล้วทุกคนขับเบือเอาก็ใส่นำําแล้วเลยเนาะน้ำใหม่กระจืดเป็นที่ห้หอยแล้วจ้าบ่มีนนำยานังเอาก็สใสใส่หนำดื่มลงไปแบบนี้เลยทุกคนจองบม่มจองบ่งบเห็นที่นองใส่บ่วงเอา แกะแกะตวใไมแต่จ้า มาทุกคนหมอเดือดแล้วใส่ผัดแดกจ้าใส่เขเบือเลยทุกคนสุดแสบเนาะต้องหลัง ต้องหลัางฝนขกลงไปนําหมักริกขาวทุกคนทรงเพชรขนาดนี่เห็ดเอาก็จะใส่เลย แกงแบบง่ายๆทุกคนมีอยางก็ใส่อันนั้นเนาะนำยะนางบูมีกับบัวใส่กระมักบับใส่ลงไปเลยขาเบื่อกันอาชี่สุกแล้วทุกคนขันตอนสุดท่าย ใส่ผักไห่ฟองไป,งปเห็ดดูเด้อจ้าถ้าก,ก็เคยกินวางขื่นมาอยู่เวียงนี่แหละทุกคนแบบโปรใส่ยานางเนาะเรียบร้อยทุกคนเบิง่ง <c oughs> นี้ทุกคน <c oughs> เป็นตาแสบ เออเออเออ้อนห้อนห้อนห้อนมัน,นิชุบได้มากินให้เบิ่งเด้ทุกคนเอาทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนนะ้องมัน,นี้สิบบได้มากินให้พี่น้องเบิ่งเดินาะเพราะว่าสิได็กกินตอนแรงผู้พี่น้องพวตอนนี้นยังบ่หิวเขาเนาะเอาสำหรับคลิปนี้กับสำหรับผู้ใดที่มาคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ comment, และก็อย่าลืมกดกระดิง่งเพื่อแจ้งเตือนอีพีต่อไปเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ากลับสบายดีและสวัสดีจ้า